เอาละทุกคนก่อนที่เราจะไปภารกิจหลักกันนะ บ้านหลังนี้คือบ้านที่เราเล็งเอาไว้ เราอยากจะเข้ามาขโมยของ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราขอ นอนทำอะไรกันหรอ อ๋อ เจอนอนทำอะไรกัน <laughs> ไปดีกว่า เราจะเข้าไปยังไงดีนะ ตอนนี้นะทุกคนวินสนี่เนี่ยเขาให้ quest เรามาก็คือมาที่บ้านหมายเลข104เพื่อจะมาพังหน้าต่างรถยนต์ นี่คืองานของกูเหรอ เป็นโจรนะ ตายเถอะ ก่อนหน้านี้เราเล่น ไปแล้ว แล้วเรา ลบคลิปที่เราอัดไว้อะทิ้ง ชิบหายก็เลยแบบจริงๆคลิปนี้เป็น EP 3 นะเพื่อนๆ แต่ว่า เราก็ ทำยังไงได้ล่ะ ทำไม่ได้ เอามันกลับมาไม่ได้เพราะเราลบไปแล้ว บอกเลยว่าคนอยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้ มาทำ quest ก่อน มีคนนอนอยู่เปล่า ผมขอแค่ทุบรถคุณฮะ เนี่ยจริงๆตู้พวกเนี้ย ไม่ต้องมีหรอก ขโมยอะไรไม่ได้ ขอกุญแจ เฮ้ย กุญแจสำคัญ กระเป๋าเนี่ย เอาออกได้ไหม ทิ้งไว้ก่อน เอากุญแจก่อน โอเค ตอนนี้เราหา กระเป๋าเต็มนะ เราไม่สามารถ อุ๊ย คนอยู่ข้างบนว่ะ เราไม่สามารถที่จะ ขโมยได้แล้วเพราะว่ากระเป๋าเราเต็ม เราจะหาห้อง อุ้ย ไอห้อง ไอโรงเก็บรถมันอยู่ข้างบนน่ะดิ เนี่ย ใช่ใช่มันอยู่ข้างบนแล้วก็ทางซ้าย ทำไงดีวะ ไปนอนรอเวลาสัก2ชั่วโมง ขอแค่ไม่ต้องทุบกระจกใหม่ก็พอใจแล้ว ยังไงฮะ เอ้า มาร์กไม่ทัน นี่ไง ถ้าจะไม่อยู่แล้วแหละ อยู่ คนหนึ่งนอนอยู่ คนนี้ล่ะ โอเค เราว่าคนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ คนนั้นน่ะ น่าจะอยู่บ้านตลอดเวลา ไอคนเนี้ย เดี๋ยวมันต้องออกไปข้างนอก เพราะว่า มันนัดสาวไปลงอ่างอบนวด ตอนนี้กำลังเนี่ย มองว่า เฮ้ย เมียกูจะตื่นไหมนะ กูจะขโมยตังเมียที่แอบไว้ นี่ไง ออกแล้ว สวย เดี๋ยวไปดูป้าคนที่เขานอนกันนะ นอนสบายใจ ว้าย ชิบหาย
Run.
งั้น ไหนๆก็มาละ ขอเหอะ ตำรวจ อย่าพึ่ง ทุบก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่น่าไปยุ่ง อีเจ๊ ปากมาก ฮุบ อย่าเห็น อย่าเห็น เราอยากขโมยเอาทีวีสักอันก็ได้นะ แล้วก็ไปกลับไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาใหม่ นี่ไง ขอ เพราะว่ากระเป๋าเราอะเต็มแล้วเว้ย ขอสักหนึ่งชิ้น แล้วเดี๋ยวรีบมาใหม่อีกรอบนึง โอเค เวลาที่เขาจะไม่อยู่จริงๆนะ ก็คือ น่าจะช่วง 7 โมงเช้า หรือ 8 โมงเช้านี่แหละ โอ้โห มีคน เอาละ ในที่สุด ฉันก็ได้มาสักที อีเจ๊มึงอย่าเห็นกูนะ กูขอร้อง เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อะไร ทำไม อิจฉาละสิ แค่โยนทีวีลง ว้า ใครนักหนาวะ ไอเนี่ยเหรอ โธ่ เดินตอกแตกทำไมตรงนี้ฮะ อาจจะเป็นทีวีผมก็ได้ ผมเอาทีวีมาซ่อม ไอ้นั่นก็มาอีก แล้วคุณคิดอะไรอยู่ ฮึ ฮึ โถเรื่องแค่นี้ เปิดรอ อุ๊ย ไอ้นั่นจะเห็นอีกไหมล่ะ ให้มันเดินไปก่อนแล้วกัน เออ เรียบร้อย ขอบอกเลย ต่อให้ภารกิจนี้สำเร็จเราก็ยังจะกลับมานะ บ้าน 104 เพราะว่าของน่าขโมยจะจัด Let's go ลำบากลำบนมากให้ตายจะ กลับบ้านก่อนเลย
You're still weak on the lockpicks.
โอ้ มีการมาว่าเราว่า แบบ เฮ้ย skill การ
Up your game.
lockpick ของนายเนี่ยกากจัง อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> มาดูตลาดมืดกัน นี่ไง ไมโครเวฟ 180 เนี่ย ไปขายอีลุงนั่นคงแบบ ฉันจะกดราคาแกให้สุดฤทธิ์ไปเลยนะ เพราะแกก็ไปขโมยเขามาเหมือนกัน อ๋อเหรอ Learn Lockpick Level 3จัดไปดิฮะ โอเค
Greenview 108 spends way too much time in front of the TV.
ดูเหมือน ว่าบ้านเลขที่ 108เนี่ยนะเขา จะไม่ค่อยมีเวลาดู
Be a good neighbor and help him out.
ทีวีเลย นายช่วยไปจัดการให้ฉันหน่อยสิ อ๋อได้สิฮะ เราต้องซื้ออันนี้ไหม ซื้อดิอย่าลืม ก่อนที่เราจะไปอันต่อไปนะ แล้วก็จะแบบ นี่ซื้ออันนี้ก่อนเลย Mini Electric Lockpick โอ้ 1,200 เลยเหรอ จัดไป โอเค เราไปขโมยทีวีที่บ้าน 108กัน108ทำลายนะ ทำลายหรือว่าขโมยก็ได้นะ Big TV ที่บ้าน 10 ถ้าเขียนว่า Big TV ขนาดนี้ ทำไงฮะ ขโมยดิฮะ รออะไร น้องได้ตังค์เยอะแน่ๆเลย 108 อยู่ไหนวะ นั่นไงเจอละ ชิบหาย อีคนในบ้านไม่เท่าไหร่ อีคนนอกบ้านนั่นน่าตืบมากเลย เฮ้ย มีคนอยู่ สวัสดีฮะ สวัสดีนะฮะ ไม่ฮะ ผมไม่ให้มาดูคุณเฉยๆ 3 คนเลยเหรอ อยู่ข้างบนนะ ทีวี โอเค ตอนนี้เขายังอยู่ในบ้าน ทำอะไรได้บ้าง ขอดูรั้วรอบขอบชิด เฮ้ย เหมือนเขาจะออกนอกบ้านแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรที่พังๆเลยเหรอ เปิดไว้ก่อน บ้านหลังนี้ก็ติ๊กไว้ก่อนเลยได้ไหม ไม่ได้อะ นี่ สบาย เดี๋ยวนี้ ซ่อมรถเหรอ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เล่นในนี้ไง อะไรนะ เล่นทอยลูกแก้วอ่ะ เคยเล่นกันมาทอยลูกแก้วอ่ะ อยู่ชั้น2 โอเค ก็มันมีคน อ๋อ มันมีคนอยู่คนนึง มันมี ยังไงก็มีคนอยู่คนนึงว่ะ เอาไงดีวะ โอเค คนที่1กับคนสุดท้ายเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วเราจะทำการแงะ อุ้ยอะ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ช้าๆช้าๆขโมยเท่าที่ได้ก่อนนะ อย่าเพิ่งมาเด้อ ไปจัดการห้องนั้นก่อน เปิดไม่ได้อีก อุ้ยไอ electric มัน lockpick นี่มันดีจริงๆเลย ขโมยดีไหม อยากขโมยอ่ะ <laughs> ไหวปะเนี่ย วางแป๊บนึง ไหนๆก็มาละ มันไม่น่าจะขึ้นมาหรอก เปิดช้าๆ เปิดจากอันล่างก่อน ไม่มี Nope Nope ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ช้าๆ เงียบๆไม่มี คุณหูแว่วไปเอง เฮ้ย ลำโพงก็ได้เหรอ อ๋อสวยดีฮะโอ้ไม่ได้ว่ะหนัก โอเค เต็มอีกแล้วอะ โอเค แต่เราจะเอาอันนี้ออกนอกบ้านก่อนนะ ไอ้ข้างล่างเมื่อไหร่จะไปวะนะ สวย ถ้าอย่างนี้สวยเลย โยนลงไป โอเค สวย ไป คนมันเยอะมากเลยอะ แล้วกูจะผ่านมันได้ไหมเนี่ย ต้องได้ดิฮะ เนียนๆไป เนียนเดินตามหลังมันไปนะ มันจะได้ไม่เห็น มันไม่หันมามองหรอก ใช่ไหม โอเค ขวาไม่มี เรากำลังดูจุดไอ้แผนที่ข้างล่างอะว่ามันมีคนมองมาหรือเปล่าทางไหนบ้าง วาย นั่งเล่นเป่ากบ นั่งเล่นดีดลูกแก้วนั่นแหละไม่เห็นเหรอว่าฉันขโมยของนายมาแล้วนะ ฮ่อ จำไว้นะบ้าน108 เราจะต้องมาอีก ของมันเยอะมาก เฮ้ย มีคนเดินมา ทำไมดีวะ สวนกันเปล่า สวนกัน สวนจริงๆ เอา กูวางก่อน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร รถอยู่แค่นี้แต่เอาเข้ารถไม่ได้อะ ทำไมต้องเดินเยอะด้วยอะ ไปเลยนะ ไปเลยไปเร็วๆ โอ้ไม่มี <laughs> อะไรมีอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มึงเป็นเจ้าของบ้านเลขที่นี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกัน นี่บ้าน107นะประมาณ3 โมงมันกำลังเข้าบ้านตอนประมาณ3 โมงแสดงว่าก่อนหน้านั้นมันจะไม่อยู่โอเค3 โมงจำไว้นะ3 โมง107 3 โมง ถึงแล้วเว้ย โอ้โหกิ้งไปไหนวะน่ะ เออ เป็นโจรที่ไม่ดีเท่าไหร่นะโดนจับได้ตลอดเลยอ่ะ แน่นอนว่าเราจะต้อง ได้ F อีกแล้วสินะ โอ้ S เว้ย แล้วเห รอ
You don't want someone to see their own necklace at the pawn shop.
นายเนี่ ยอาจจะไม่อยาก ให้ใครเห็นสร้อยคอที่โรงรับจำนำของนายก็ได้นะ
You gotta break it down first.
นายต้องไปทำลายมันก่อน อะไรครับเนี่ยโอเคมาดูตลาดมืดว่า มีอะไรให้เราขายได้บ้างไหมนี่ Golden ถ้าไปร้านนี้ลุงนะโดนกดราคาสุดๆ Smartphone แค่นี้เหรอ เฮ้ยมันเริ่มเก่งขึ้นแล้วเว้ย ชมตัวเองก็เป็นชิบหาย โอเคสำหรับ part นี้เราก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะกันนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า